เซ็น นะครับจากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ ในวันนี้ไปให้
ท่านที่สี่ชนทิชาธงชัย ท่านที่ห้าสิรินภาศรีนำมังใช่ไหม อ่า ผมจะเอารายชื่อห้าท่านเรียงไปเลยนะครับรายชื่อแรกครับอัครชา
ประจำจังหวัดนครราชสีมาได้กรุณาถึงกระบวนการของการจัดการเลือกตั้งครับขอเชิญครับ แล้วลำดับต่อไปก็ผมจะกราบเรียนเชิญท่านกกตท้องถิ่นนะครับที่จัดการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับขึ้นมาแสดงตัวนะครับและก็ได้กล่าวถึงกระบวนการของการจัดการ
ตำรวจภูธร จังหวัดนครราชสีมาเป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านถัดมาครับท่านอนันต์ถ้ำทองครับ ท่านท้องถิ่นจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านถัดมาครับ ท่านพันเอกวีรศักดิ์สารชาตินะครับ ก็อดีตเป็นข้าราชการบำนาญนะครับเคยปฏิบัติงานในการเลือกตั้งมาหลายครั้งนะครับและอีกท่านหนึ่งครับท่าน
ลงกันได้ยื่นเอกสารตามปกติถ้าครบก็เดินตามโปรแกรมการถ้าไม่ครบท่านกลับไปและท่านก็เลื่อนไปนะครับ ผมจะขออนุญาตลงซ้ายก่อนเลยครับ พร้อมยังครับหนึ่ง อ่า ลุงลงก็ได้ไม่เป็นไรลุงก็ได้ ผมขออนุญาตจับเลยนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะ เขย่าเขย่าแล้วนะครับ อ่ะคนแรกครับ แกะ แกะแกะนะครับท่านท่านแรกนะครับ องค์อาจพฤกษ์ธนาเวศครับ จับคนแรกนะครับ <laughs> จับคนแรกอ่า ท่านที่สองครับ อ่า เดี๋ยวดูครับ จะได้จะได้อ่าน ไปที่กินไหน ธนาคมวิมลวัดเวทีครับ ใจเย็นนะครับ อักชาพรหมสูตรครับ ชนนิชาธงชัยครับ ครับ หมดแล้วนะครับไม่มี ห้าคนคุณ นี่นี่อีกคนหนึ่งหมายถึงว่า ไม่มีจับแล้ว สิรินภาศรีนามังครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญห้าท่าน ขึ้นจับทีละท่านนะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเชิญเดี๋ยวให้เจ้าที่เชิญนะเดี๋ยวผมจะจับเขตสอง เขตสองผมผมเชิญเลยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงว่ามีคนยืนเต็ม อ่าท่านจับกันเลยนะครับทางนู้นจับเลยเพราะไม่งั้นจะจะเสียเวลามากแต่ว่าเขตสองมาทางนี้ผมจะจับทางนี้นะครับ เอาเลยชื่อนะ อ่ะอ่ะ ผมไม่เรียนก็ได้เนาะเอาเอาตามนั้นเลยจะได้ไม่เสียเวลา ผมเออเออเดี๋ยว ไม่เป็นไรผมผมอ่านไม่ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาคือมาสมัครแล้วขีดออกขีดออก นะผมผมจับชื่อแล้วก็ใส่ให้เลยนะ นะครับ คนแรกนะชัยรัตน์ ไดดัชกรไหนโอเคใส่ไข่ใส่ไข่ก่อนใส่ไข่ก่อน อ่าถือพานอยู่ถือพานอยู่ก่อนครับ ถือ ถือพานมาทางนี้ ชัยรัตน์ใส่ก่อนครับคนแรก ชัยรัตน์ใส่ก่อนครับ ชัยรัตน์นะอ่ะ ต่อฮะเอาชื่อมาเดี๋ยวผมใส่ให้ โอเคนะใส่ให้ เพราะมัน ต่อไปนะฮะ ฮอก ฮอก หมื่นการเออโอเค ชัยยาดอนกลาง มาดูอยู่เยอะ นัทธิชา นัทธิชา อภักธิชาผมจะอยู่ ครบยังครบยังผมขานชื่อครบยัง เดี๋ยวผม ชื่อไม่ใส่ให้เลย ทั้งหมดกี่ท่านนะทั้งหมดกี่ท่านขอขอได้ชื่อหน่อย สุมิตรครับเชนชาติปากจบก อ่า ชื่อใส่นะ อ่า อันนี้เขตสี่เนาะ ไหนล่ะ เดี๋ยวไปรอนู่นน่ะได้ บัญญัติทุมมี อ่า ส่วนนู้น
อำเภอปากช่องเขตสามนะครับเชิญเลยครับ อำเภอปากช่องเขตสองตกลงกันได้นะครับ อำเภอปากช่องเขตสามครับผู้สมัครและเจ้าหน้าที่เชิญด้านหน้า เวทีเลยครับ